งัดยามเด่นมันแสนสดชื่น ดีนะยังไม่ตาย เออ เอาก็สลบแล้ว ฮะ แป๊บหนึ่ง เราต้องตามหาหมีนั่นเจอให้ได้ เมื่อกี้เห็นแวบๆว่ามันรอดออกไป ใช่ไหม จ้ะ วิ่งไปเถอะ เออตื่นละ ไอ้พวกตื่นแล้วเหรอใช่ เราต้องออกอีกหนีไปออกจากที่นี่กัน แป๊บนึงเอเดียวจอด เมื่อกี้เห็นแวบๆนึงมันมันอยู่ตรงนั้นไปกัน ตัดต่อ ตัดต่อ ว้าวโด โอ้เชิต เจอแล้วสินะไอ้หมีเพนด้าเดียว หมีเพนด้าเฉยๆเว้ย อ่ะก็จะไม่ได้ไง ปัง เอ้ย เอ้ย ปัง ตูม อืม อืมไป นี่นี่ ไม่ไหนอ่า พวก เออนี่กัน ปัง เออ มันดีไปได้เร็ว เอเรียวอะไร ตามนั้นไป